บรรดานั่งร้านบริเวณด้านนอกของโคลอสเซียมหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่กำลังถูกเคลื่อนย้ายออกจากตัวกำแพงหลังจากงานบูรณะที่ใช้เวลาหลายเดือนเสร็จสิ้นลงซึ่งโครงการที่ต้องใช้เงินกว่าพันล้านบาทนี้เสร็จสิ้นได้ด้วยความช่วยเหลือจากทอสเจ้าของสินค้าแบรนด์เนมของอิตาลีที่บริจาคเงินให้กับรัฐบาลอิตาลีเพื่อใช้ในโครงการดังกล่าวเป็นเงินถึง34ล้านดอลลาร์ ปัญหาเศรษฐกิจคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้ทางการอิตาลีไม่มีงบประมาณมากพอสำหรับการบูรณะโบราณสถานที่มีอยู่ทั่วประเทศเมื่อเงินจากกองทุนพัฒนาภูมิภาคยุโรปกว่า 4,000 ล้านบาทถูกใช้ไปกับภารกิจอื่นๆจนหมดแผนการดึงเอกชนเข้ามาบูรณะโบราณสถานของชาติจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ตั้งแต่งานปรับปรุงบันไดสเปนสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในกรุงโรมที่ได้บูกาลี่แบรนด์อัญมณีชื่อดังร่วมออกเงินช่วยเหลือ64ล้านบาท ส่วนแบรนด์แฟชั่นชื่อก้องอย่างเฟนดิก็ร่วมบริจาคเงิน128ล้านบาทเพื่องานปรับปรุงน้ำพุเทรวีจุดนัดพบสำคัญใจกลางกรุงโรมโดยแฟลุกโชเฟรากาโมประธานของแบรนด์แฟชั่นชื่อดังก็บริจาคเงินกว่า26ล้านบาทเพื่อร่วมปรับปรุงหอศิลป์อุฟฟิซีพิพิธภัณฑ์สำคัญของเมืองฟลอเรนซ์สถานที่รวบรวมงานศิลปะจากยุคเรเนซองส์ แต่โครงการที่ตกอยู่ในมือของเอกชนสร้างความกังวลเรื่องการปล่อยให้มรดกของชาติตกเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์โดยเดือนที่แล้วกลุ่มนักอนุรักษ์นิยมแสดงความไม่พอใจที่นายกเทศมนตรีกรุงโรมอนุญาตให้ Rolling Stone วงร็อกจากอังกฤษมาเช่าเซอร์คัสแม็กซิมัสสนามกีฬากลางแจ้งของเหล่านักสู้แกลดิเอเตอร์เพื่อใช้จัดคอนเสิร์ตส่วนตัวด้านทายาทของตระกูลเมดิซีผู้มีบทบาทในการกำเนิดศิลปะยุคเรเนซองส์ก็ไม่พอใจที่เมืองฟลอเรนซ์ยอมให้คานเยเวสและคิมคาเดเชียนสองคนดังชาวอเมริกันมาจัดพิธีแต่งงานที่อาคารซึ่งได้รับการรับรองในฐานะมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยเงินบริจาคเพียง13ล้านบาท จนถึงการปิดปอนโตเวคคิโอสะพานจากสมัยยุคกลางเพื่อให้บริษัทรถสปอร์ตมาจัดงานฉลองโดยเฉพาะรวมถึงแรงต่อต้านจากชาวเมืองฟลอเรนซ์ที่สภาเมืองอนุญาตให้มอร์แกนสแตนลีย์บริษัททางการเงินระดับโลกมาเช่าโบสถ์ซานตามาเรียโนเวลาสำหรับการจัดงานดินเนอร์ด้วยราคาเพียง 800,000 กว่าบาท แม้ภายหลังทางสภาเมืองจะเพิ่มค่าเช่าเป็น2เท่าแต่ชาวเมืองก็ยืนยันว่าสถานที่สำคัญทางศาสนาเช่นนี้ไม่สมควรให้เอกชนใช้เป็นสถานที่สังสรรค์ส่วนตัวไม่ว่าจะด้วยค่าเช่ากี่ร้อยล้านก็ตาม แม้อิตาลีจะมีองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรที่ตั้งเพื่อเรียรายเงินสำหรับบูรณะโบราณสถานของชาติอยู่มากมายแต่เม็ดเงินจากโครงการดังกล่าวยังเทียบไม่ได้กับโครงการที่มีนักการเมืองในอิตาลีเข้ามาหนุนหลังโดยผู้ที่มีบทบาทในการชักชวนเอกชนเข้ามาร่วมบูรณะมรดกของชาติมากที่สุดได้แก่อิกนาซิโอ มาริโนนายกเทศมนตรีกรุงโรมซึ่งชักชวนผู้นำและนักธุรกิจชั้นนำจากต่างประเทศมาชมทิวทัศน์ของกรุงโรมและขอร้องให้พวกเขาช่วยกันปกป้องมรดกเหล่านั้นให้อยู่สืบไป ซึ่งแผนดังกล่าวสามารถเรียรายเงินจากต่างชาติได้กว่า 8,000 ล้านบาท ซึ่งสำหรับเขาแล้วการปกป้องมรดกจากสมัยโรมันไม่ใช่หน้าที่สำหรับชาวอิตาลีเท่านั้น แต่อนุสรณ์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งอารยธรรมตะวันตกเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวโลกต้องปกป้องร่วมกัน